วัดอัตราการไหลด้วยหลักการ Coriolis Mass Flow Meter ง่ายๆครับ Mass Flow Meter เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ให้ค่าความแม่นยำสูงสุด และเป็น flow ชนิดเดียวที่ไม่ต้องการระยะ straight run ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือน flow ชนิดตัวอื่นๆ หลักการของมันง่ายๆมากเลยครับ เราจำลองมาจากการแกว่งสายยางครับ นึกภาพนะครับ ถ้าเราเอาสายยางมาแกว่ง การแกว่งก็จะเป็นในสภาวะไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอมีน้ำเข้ามาในสายยาง เราเปิดน้ำให้ไหลผ่านสายยางแล้วเราแกว่งสายยางใหม่ สายยางแทนที่จะแกว่งนี้มันก็จะมีการบิด บิดไปด้วย และเมื่อเราให้เห็นภาพจำลองด้านในของโครงสร้าง Mass Flow meter เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมี tube อยู่ 2 tube ซึ่งใน tube 2 tube นั่นน่ะด้านล่างสุดตรงที่เป็น U ด้านล่างนะครับ U โค้งตรงนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์เขาเรียกว่า pick up coil ที่ไว้สร้าง vibration ในความถี่ resonance ก็คือสร้างการสั่นในความถี่ที่สูงๆ แล้วก็เซ็นเซอร์มันจะมีอยู่อีก 2 ตัวคือฝั่งขาเข้าด้านซ้ายครับฝั่งขาออกด้านขวาด้านบนเนี่ยนะครับทีเนี้ยในสภาวะปกติถ้าไม่มีอัตราการไหลหรือไม่มี flow ไหลผ่านเนี่ยไอตัว pick up coil ตัวเนี้ยก็ทำหน้าที่สั่นด้วยความถี่ resonance ความถี่สูง มันก็จะเกิดขึ้น waveform ขึ้นมาเป็นคลื่น waveform หนึ่ง sine wave และเมื่อมี flow ไหลเข้ามาหรือของไหลของเหลวก๊าซอะไรก็แล้วแต่ Mass flow วัดได้ทั้งแก๊สทั้ง liquid เมื่อมีของไหลไหลผ่านเข้ามาในตัว Mass flow เนี่ยก็จะทำให้การสั่นของ tube เนี่ยเปลี่ยนไปจากวิดีโอที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้น ดังนั้นเนี่ยพอการสั่นเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยค่าของ waveform ระหว่างเซนเซอร์ตัวที่ 1 กับเซนเซอร์ตัวที่ 2 ที่มันตรวจจับได้เนี่ยมันเกิดความต่างเขาเรียกว่า phase shift เกิดความต่างของเฟสพอมันเกิดความต่างเนี่ยตัวเนี้ยมันก็สามารถวัด flow ในหน่วยของ mass unit ได้เลย Mass flow ถามว่าทำไม accuracy มันสูง เพราะว่ามันสามารถวัด direct mass ได้เลย ดังนั้นไม่แปลกที่ Coriolis Mass Flow Meter ให้ค่าความแม่นยำสูงสุด ถ้าเปรียบเทียบกับ flow meter ชนิดอื่นๆนะครับ และดังนั้นไม่ว่าของไหลที่ไหลเข้ามาจะเป็นแอร์อากาศหรือเป็น liquid หรือของเหลวนะมันจะมีมวลน้ำหนักที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทำให้การสั่น และการเกิดขึ้นของ waveform ที่ได้แตกต่างกัน แต่ว่ามีบางค่ายอย่างเช่นค่ายสีฟ้าอ่อนเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปอีก จะใช้เป็นลักษณะของ tube เดียว ซึ่งถามว่า tube เดียวที่ด้านในนะครับ ตอนแรกเราเห็นเป็น2 tube ใช่ไหมครับ นี่จะใช้ tube เดียว tube เดียวดียังไง ก็คือแน่นอนแหละพอมันมี tube เดียว tube ด้านใน ID นะครับความโตก็จะใหญ่ขึ้น พอความโตใหญ่ขึ้น มันจะลดเรื่องของ pressure drop ได้ flow ทุกชนิดนะครับมี pressure drop ที่ตัวมันเสื้อที่ตกคร่อมตัวมันอยู่ทุกตัวมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับ flow แต่ละชนิด ตัวนี้ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะลด pressure drop ID ใหญ่ขึ้นเนี่ยทำให้เวลาเราวัดของที่มันมีความหนืดผมยกตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตอย่างเงี้ยวัดได้ แล้วหลาย ๆ ค่ายก็มีการพัฒนาไปถึงรุ่นที่สามารถวัด flow rate ที่มี bubble หรือว่าฟองอากาศปะปนมาใน tube ได้ ซึ่งจะให้ค่าความแม่นยำมามากยิ่งขึ้น ดังนั้นสรุป Mass Flow meter คือเป็น flow meter ที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำ accuracy สูงที่สุด หากเทียบกับ flow ชนิดอื่นๆ 2เนี่ยเป็น flow meter ชนิดเดียวที่ไม่ต้องการระยะ straight run หน้าหลัง คือเราไม่ต้องคำนึงเพราะว่าถามว่าทำไมเราต้องการระยะ straight run flow อื่นๆเขาต้อง make sure ว่าของไหลต้องไหลเต็มท่อ ถ้า flow มันมาลักษณะเป็นปั่นป่วนเป็น turbulent เนี่ย flow ชนิดอื่นอาจจะวัดได้ไม่แม่นยำแต่ mass flow ไม่ได้สนใจตรงนั้นเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกอากาศกับของเหลวเวลาไหลเข้ามาใน tube โดยตรงเนี่ยมวลน้ำหนักมันแตกต่างกันอยู่แล้วมันวัด direct mass ดังนั้นมันไม่สนใจเรื่องของระยะ straight run หน้าหลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น flow meter ทุกชนิดแม้ว่า accuracy มันจะสูงมากแค่ไหน หรือความแม่นยำในการวัดเที่ยงตรงมากแค่ไหนเนี่ยเราอย่าลืมข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตั้ง เพราะการติดตั้งก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่นถ้าหากเราติดตั้งไม่ถูกต้องเกิดความผิดพลาดจากการติดตั้ง อย่างเช่นมีgasket เหลื่อมเข้าไปขวาง ท่อของมิเตอร์ของ flow meter ก็จะทำให้การวัดผิดเพี้ยนได้นี่ผมยกตัวอย่างซึ่งในการติดตั้งก็จะมีข้อควรพึงระวังอีกหลาย ๆ อย่างสำหรับ flow meter แต่ละชนิดความรู้ดีๆความรู้ทางด้านวิศวกรรมกดติดตามกดแชร์กับน้อง ๆ และเพื่อน ๆ ครับ